เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะฮะวันนี้มาแบบเสียงหล่อหน่อยนะครับนี่ก็สำหรับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Titanfall 2 นะครับเป็นเกมเก่ามากๆเกมหนึ่งมีใครรู้จักเกมนี้ไหมฮะถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยก็คือเกมนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดของเกมที่ชื่อว่า Apex Legends นะครับที่เป็นเกมแนว Battle Royale เหมือน PUBG นี่แหละที่ดังๆนะฮะตอนนี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นต้นกำเนิดที่แบบโอ้โหปืนต่างๆก็เข้าไปใน Apex เกือบจะทั้งหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือเรายิงกับคนอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเล่นแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะมีใครจำซีรีส์ที่ผมเคย cast ไปได้ไหมฮะ BT นะครับจำได้ไหมหุ่นยนต์ BT นะฮะซึ่งเกมนี้ครับโหมด multiplayer เนี่ยเรายิงคนเสร็จปั๊บเราสามารถเรียกหุ่นนะฮะมาสู้กับคนได้อีกมาฆ่าคนกันได้อีกหรือว่าเอามาสู้กับหุ่นของศัตรูได้อีกนะครับซึ่งหุ่นในเกมนี้เนี่ยโอ้โหมี7ตัวนะฮะมีทั้งหมด7ตัวนะครับซึ่งไอตัวที่ขับ ของตัวละครใหม่ใน Apex เนี่ยขับหุ่นยนต์ North Star ตัวนี้ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะมันยิงเป็น missile ออกไปได้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า หุ่นที่ผมถนัดนะครับมีทั้งหมด2ตัวนะก็คือไอออนตัวนี้นะฮะกับโรนินนะครับที่เป็นหุ่นยนต์ที่มีดาบอยู่ข้างหลังนะครับนะก็วันนี้เราจะมาเล่น ตัวไอออนกันแล้วกันโอเคช่างมันนะครับก็จะมีบรรดา skill ของแต่ละตัวนะฮะก็ความสามารถจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นโรนินจะเป็นซามูไรนอสตานี่จะเป็น sniper นะฮะเป็นปืนเขาเรียกว่าปืนไอออน sniper นะครับคุณผู้ชมดูปืนดิ แล้วยิงทีแม่งบ้านบึ้มไปกี่หลังก็ไม่รู้นะฮะส่วนไอ้นี่ลีเจียนนะฮะเป็นปืน minigun เอาไว้ยิงบ้านบึ้มอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าพ่อใครจะเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับใหญ่มากเนาะเอาล่ะก็สำหรับเกมนี้ครับผมเคยเล่นมานานแล้วนะครับเราก็ต้อง setting กันก่อนเลยนะอย่างแรกเลยคือปืนที่ผมจะเอาไปนะเป็นปืนที่ชื่อว่าคานะครับ คา CAR นะฮะแปลว่ารถยนต์ทุยนะเป็นปืน SMG นะปืนนี้แบบโหดมากนะครับผมแนะนำไปเลือกกันดูนะว่าใครถนัดอะไรนะครับก็จะมีปืนเหมือนใน Apex Legends เป๊ะเลยนะครับทุกอย่างเลยนะฮะเหมือนกันเป๊ะนะครับ นะเอาล่ะวันนี้พร้อมแล้วคุณผู้ชมใครที่ ดูเกมนี้แล้วมึนนะฮะผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับเกมนี้เร็วมากนะครับเกมนี้เร็วกว่า Apex มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดู ใกล้ๆจอเนี่ยอาจจะมึนหัวนะครับเพราะว่าเกมมันต้องใช้ความรวดเร็วในการไต่กำแพงนู่นนี่นั่นนะครับเร็วมากใครที่ดูมึนก็ขออภัยนะครับส่วนใครที่ชอบฝากกดไลค์ไปก่อนตอนนี้เลย Let's go ครับไป หาห้องไวมาก รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับคนกลับมาเล่นเกมนี้กันเยอะมากนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันหยุดจำหน่ายใน Origin แล้วตอนแรกมันอยู่ของแพลตฟอร์ม EA ใช่ไหมตอนนี้มันยกเข้ามาอยู่ใน Steam แบบเต็มตัว เอาละครับก็สำหรับในเกมนี้นะครับคนที่ดูอาจจะมึนหัวนะครับเตือนอีกรอบนึงเพราะว่าเกมนี้มันเร็ว มากๆนะครับเป็นเกมที่เร็วมากแล้วก็มันกระโดดได้2ครั้งแล้วก็ไต่กำแพงได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยใครที่ดูแล้วมึนหัวนะครับอาจจะต้อง <laughs> ทำใจนิดนึงนะ
Don't worry, you're working for the good guys.
เอาละครับ นี่คือสมาชิกทีมของเรานะฮะ พร้อมแล้ว ลุย เย้ เอาล่ะก็ สำหรับในเกมนี้นะครับ
Okay, pilot, let's get this job done.
เรา สามารถ wall run แบบนี้ได้ฟึบปึ้งปึ้งแล้วก็ wall run แบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ต้องไปฆ่าอีกฝั่งนะครับ ฆ่าคนก็จะได้แต้มเยอะในการเรียกไททันออกมาได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนถ้าฆ่า bot เนี่ยก็จะช้านิดนึง ไปไหนกันหมดวะ โอ้ยมันบังทำไมเนี่ย บ้าบอบ้าบอคอแตก จะบังทำไม2 ตัว 3 ตัวโอ้โห position ดีมาก
Double killer, pilot.
4 ตัวโอ้โห
Great triple kill, pilot.
ใจ เกินไป ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะ คือเราสามารถฆ่าบอทได้ด้วยนะครับเพื่อเก็บ เนี่ยเก็บแต้ม แบบนี้ ไม่ เข้า หัว
I better stay out of your way.
<laughs> ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า เจ้าโง่ ไม่ไง
Pilot, your Titan is standing by.
เฮ้ยโอ้โหไททันมาแล้ว
Call it when ready. Stand by for Titanfall.
เรียกไททันก่อนนะครับไททันลงตรงไหนวะเนี่ย โอ้ข้างๆ ใจเลย ใจเลย
Guard mode activated.
ตามมาตามมา คือเรียกไททันมาแล้วไททันไปไหนเนี่ย
Guard mode.
มานี่มานี่ อุตส่าห์แบบ ได้มาเร็วแล้ว ขอขึ้นหน่อยนะครับ
มาแล้ว แข็งแกร่งมาก
Friendly pilot on the hull. Warning, multiple enemy pilots attacking.
ไอคน ไม่ตายได้ไงวะ
Friendly pilot is off the hull.
ไม่ไง
Enemy pilot eliminated.
บินล่อนอยู่นั่นแหละไอ้กวก คือเราสามารถกดชาร์จค้างไว้ได้นะป๊าบ บบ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 บ ไหนคนมันอยู่ไหนฮะ เกะกะ เกะกะ ต้องเดินล่าหา ไททันของพวกมันนะครับเพราะว่าเรามีหุ่นแล้วเราได้เปรียบโคตร ไม่ฆ่าพวกนี้ก็ได้ พวกกวก เพื่อนเราตายตรงไหนวะเราต้องดูเพื่อนเราตายตรงไหนนะครับเราจะได้รู้ว่าไอ้คนขับของมัน บบบบบบบเฮ้ย ต่อย แตก
You are dominating.
Warning, enemy pilot attacking.
ใจ ใคร เมื่อกี้เห็นมันหยุด นั่นไง อะไรละ
Target neutralized.
บอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไต่กำแพงไต่กำแพงเหรอ ยิงเข้าไปแม่ง คือทั้งห้องมีเรามีหุ่นอยู่คนเดียวนั่นแหละ บกูไม่ไหวแล้ว หมั่นไส้คนครับ หมั่นไส้คน
What a sharpshooter.
แล้วเราเรียกหุ่นให้มันวิ่งตามเรามาก็ได้นะครับ ก็คือเป็นโหมดปกป้องคนขับเต็มพิกัด
Applying power to offensive system.
แบบนี้แล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย โอ้ระเบิด มาละไททันมันจะวิ่งตามเรานะคุณผู้ชมครับก็คือบางจุดเนี่ยไททันมันเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ เราก็ต้องใช้คนนี่แหละ ในการเข้าไปฆ่ามัน อยู่ไหนกันวะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วไททัน
Guard mode activated.
วิ่งไปเข้าก่อนนะครับ ใจ
Control transferring to pilot. Power supply ready.
เราจะไปฆ่ามันนะครับ เฮ้ย
You're winning, team. Keep it up.
ปืนนี้มันยิงช้ามากมันเป็นกระสุนแบบบีม
Warning, enemy pilot attacking. Warning, multiple enemy pilots attacking.
เออโอ้ยอะไรวะเนี่ย
Disengage.
บ
Enemy Titan eliminated.
ต่อยแม่ง
Glad you're working for me, pilot.
บ
Warning, severe reactor damage sustained.
เดี๋ยว
Reactor is exposed. Eject, eject, eject.
จะแต ก หุ่นจะแตก ฆ่ามันลูก
Solid copy. Following your lead, pilot.
ไหนๆก็จะแตกแล้ว ชึบ เฮ้ยเกาะ
Bring that Titan down.
เราสามารถดึง เซลล์พลังงานนะครับออกมาได้นะครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย โอ้โห
Titan takedowns are a huge victory.
หุ่นกูมันจะตายอยู่ <laughs> มันก็ไม่ตาย
Good work, pilot.
ของจริง
Targeting infantry. Engage offensive.
คนมันอยู่ไหนวะ คนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
Hostile Titan engaged.
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว คนมันอยู่ในนี้เนี่ย ชึบ
Great move.
เราสามารถ ดึงเซลล์พลังงานมันออกมาได้แบบนี้ถ้าดึงมาได้มันก็จะ
Now take it down.
โอ้ยกวกนี่มันอยู่ข้างหลัง ใจ เกิดใหม่เกิดใหม่ หุ่นกูอยู่ไหนวะเนี่ย มันวิ่งลงมาทางนี้
Keep fighting and you'll get your Titan.
นี่ กูเอาคืนไอ้เวนนี่ โอเคตรงนั้นนะฮะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้อยู่ตรงนี้เอง
Titan is ready.
โอเค ว้ายนิดเดียวเองอ่ะกระสุนหมด ควักเคย งั้นมึงตายเรียกไททันมาก่อน
Stand by for Titanfall.
Stand by for the Titan Fall มาแล้ว
Power systems transferred to pilot.
แม่งอยู่ ไหนวะ เดี๋ยวตาหน้าเราจะไปเล่น ต่อยแม่งได้ไปยุ่งตั้งเหรอ หิวแค่ไหนกันเชียว เอาล่ะเราสามารถปลดอันติของหุ่นได้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรากด V นะแต่ว่าต้องเก็บพลังงานของหุ่นก่อน มีปล่อยควันมีปล่อยควัน
Friendly Titan down.
โหแม่งหายตัว ไปไหนฮะ ปล่อยนะครับ คนขับ
I don't think that team knows they're messing.
มึงหนีออกมาเหรอ
We're winning.
กรอกปาก
You're doing some good work.
ใจ ทีมเราสูสีมาก ไปไหนกันหมดนะป้าบเข้าให้ เฮ้ย
Warning, detecting major hull damage.
ต่อย คุณมันกลัวเหรอ ยัดเข้าไป โอ้ตายห่า
You are dominating.
Warning, there is a hostile pilot on the hull.
เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ก็ว่าอยู่เห็นคน
I don't think that team knows who they're messing with.
แวบๆ ปลดปล่อยพลังงาน
Firing laser core. Warning, enemy pilot attacking.
Laser beam
Warning, hostile pilot attacking hull.
เฮ้ยไม่ ไหวแล้ว หุ่นแตก ไอ้สุด <laughs> ยังตามมายิงกูอีก เย้ยมึงใช้ลูกซองเหรอฮะ ไหนไปไหนละ ไหนละ นี่สวยงาม ช่วยยิงกันช่วยเพื่อนยิงก่อน ครับหนึ่งแน่ อันนี้เพื่อนเราโอเค <laughs> นึกว่าปืนเมื่อกี้มัน หุ่นมันนี่แย่เลยนะ อ๋อมันน่าอยู่ตรงนี้นะ ไหนดูดิ ไม่อยู่เหรอ โอ้มีแต่บอทคาอยู่นี้ คนไปไหนวะวันนี้ไงคน จัดไป เปิด extra damage นะครับ คนแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อคนมันอยู่ในหุ่น
Titanfall is being prepared. Pilot, your Titan is standing by.
เรียกหุ่นก่อน
Call it when stand by for Titanfall.
มาเลยลูก กูจะช่วยเพื่อน ขึ้น มา
Pilot control initiated.
ไอ้พวกไหนวะ
Welcome back.
ไปไหนละ
What a sharpshooter.
แตกเลย ไอ้แม่งไม่ยอมออกหุ่นตอนหุ่นจะพัง ใครยิงอะไร เดี๋ยวดูครับคุณผู้ชมดูไอ้พวกไม่ยอมออกหุ่นตอนหุ่นจะพัง <laughs> มึงกล้า
Friendly Titan down.
โอ้ โห
That pilot doesn't stand a chance.
เฮ้ย
Friendly pilot has ejected. Friendly Titan down.
ไปไหนแล้ววะ คือหุ่นทุกตัวมันจะมีจุดอ่อนนะครับ อย่างตัวนี้จุดอ่อนมันอยู่ที่คอกพิท ชึบ
Critical damage. Seek cover. Outnumbered 2-1. Defensive option. Require mines.
ล่วง <laughs> จี้
That pilot stepped into the wrong ring.
ไอ้ งเงย
Nice double kill.
ปลดปล่อยลำแสง ไปไหนอีก อยู่ไหนอีก
You are dominating.
Warning.
เฮ้ย ออก
Sustained severe reactor damage.
กูไปละเพื่อน
Engaging hostile Titan. Calculating consumption for main weapon.
เฮ้ย อย่าละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู อย่าเห็นกู
You're winning, team. Keep it up.
จะอ้อมมาตุ๋ยเหรอฮะ โอ้อันนี้เป็นหุ่นเล็กนะฮะเป็นบอทแต่ว่า เดี๋ยวนะชักกระสุน ชักกระสุน ไอ้บอทโสโครกเอ้ย ไอ้ เฮ้ยเชี่ยรอดไปได้ไง ตอนนี้เราจะกำลังชนะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กดเปิด ป๊าบ นี่มันบินไปไหนวะ ที่มันบินไปไหนวะ
That pilot doesn't stand a chance.
ตรงนี้แน่ๆ เมื่อกี้คนมันบินไปไหนวะคุณผู้ชม หาบอทเก็บบอท
Your Titan is ready.
โอเคเรียก ไททันก่อน
Stand by for Titanfall.
ใจ ออก เอาเข้ามาแล้ว มาแล้ว เมื่อไหร่จะชนะ โอ้ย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 
Warning, enemy pilot attacking.
อะไรวะอ๋อมันเนียนอยู่ตรงนู้น เนียนนะฮะ ดู สกอร์
You guys don't know how to give up, do you?
ไอ้ ที่หนึ่ง
Way to go, team.
เอาเราชนะแล้วครับ ทีนี้คือตอนนี้ถ้าเราชนะปั๊บ มันจะต้องหนีขึ้นยานให้ได้นะฮะ โดยที่เราจะต้องทำลายยานมันให้พังก่อนที่มันจะขึ้นยานให้ได้สวย สวย ยานมันจะมาตรงนี้ ไม่ยังไงไอ้พวก ดูด ยิงมาดิ ยิงมาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับโอ้ยโอ้ยโดนขังโดนขึง
Stop their escape!
อันติมาแล้วเอาไปกิน <laughs> มันไม่ตายอย่างนั้นเหรอ โอ้โห <laughs> ยิงกูแตกเลย เหลือเพื่อนคนสุดท้าย โอ้โหเพื่อนแม่งเดินขึ้นไปดึงหุ่นระเบิดแตกไปเลย สวยมากเพื่อน ดึงอีกดึงอีก ชนะแล้วนะฮะ เก็บคนเดียว25เลย ไม่ธรรมดานะเนี่ยเจม เอาละครับ พร้อมแล้วครับสำหรับตานี้คุณผู้ชมพร้อมดูกันหรือยัง พร้อมแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆพร้อมหรือยังฮะมีแต่พวกเด็กใหม่มีลายพรางเลย แกไปออกรบที่ไหนมา เอาล่ะเด็กๆวันนี้ตามพี่มานะน้องนะ สำหรับในด่านนี้ครับคุณผู้ชมต้องระวังนะฮะในส่วนของที่โล่งเพราะว่าที่โล่ง มันเยอะ
Okay, pilots,
มากนะครับ
let's get this job done.
ชึบ นะเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ที่มันโล่งกว่า เราต้องไปที่ที่มันโล่งกว่าโอ้โหกูรอดมาได้ยังไงเนี่ยเท่ชิบหายกระโดดยิงแบบเฟี้ยวเฟี้ยว
And it begins.
กระเจียวแทบหลุด ตอนนี้เก็บคิวบอท เก็บคิวบอท เก็บคิวบอทก่อนนะฮะ ว่าเราไม่เห็นคนเลยมันคนมันอยู่ไหนวะเนี่ย คนน่าจะไปเกิดฝั่งนู้นนะเพราะว่าเพื่อนตายฝั่งนู้นโอเค นี่ไงบินมาอย่างหมาเลย
One sharpshooter.
บินมาอย่างหมาเฮ้ย กด
Two out, now the rest.
เซรั่มโอ้ยเซรั่มฮิว เซรั่มฮิว ไอ้เชี่ยนี่ก็บิน บินเชี่ยอะไรกัน
Glad you're working for me, pilot.
นักหนา เรียกก่อน ไอ้เชี่ยนี่ก็บิน เฮ้ย มันปาระเบิดไฟเข้ามา ไม่นะไททันของฉัน วิ่งไปก่อน ปุ๊บ เอาก่อนนะครับ
Transferring controls to manual operation.
เมื่อกี้ใครมันอยู่บนหัวผมวะ
Engaging light infantry.
ใช่ไหมเมื่อกี้มีคนอยู่บนหัวผมใช่ไหม ร่วมผม ตาฝาด
Pilot on board. Welcome back.
บบบบบบบ มึงไปไหน ต่อยแม่ง
Enemy pilot eliminated.
ต่อยแม่ง ฮะ
Warning, hostile pilot on hull.
มาบินอะไรบินเป็นแมงวันต่อยแม่ง
Enemy pilot destroyed.
ใครอีกใครอีก
Warning, multiple enemy pilots attacking.
ต่อยแม่ง
I don't think that
ป้าบแตก
double killer, pilot.
บบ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 เชี่ยนี่มัน เกินไปมันเกินไปมันเกินไป
That pilot stepped into the wrong ring.
เฮ้ยมีคนไต่ ป้าบยิงเลเซอร์แม่น มาก
I don't think that team knows who they're messing with.
ไม่ไหวแล้ว
Guard mode active.
ออกมายิงเอง ออกมายิงเองไอ้เชี่ยนี่จะขึ้นหุ่นกูเหรอฮะ เฮ้ยหุ่นไหมไอ้
Control transferring to pilot.
หุ่นไหม
Power supply ready.
แต่ถามว่า กลัวไหม ไม่เว้ย ต่อยแม่ง
Warning, we have a hostile pilot on board.
โอ้ยจะพังจะพัง ใจเฮ้ยโดนอะไร มันยังมีเลือดเหลืออ๋อมันดึง โอ้โหมันดึงเซลล์ปฏิกรณ์กูแตกอย่างนี้ได้ยังไง หยาบหน้ามาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อ่อยให้นะจ๊ะ
We're winning. You're doing some good work.
โอ้โหหุ่นมึงลงมาตรงนี้แล้วกูจะเล่นยังไงล่ะเพื่อน ครับนะฮะ หาคนก่อนคนมันอยู่ไหนนะ คนอยู่ไหนลูกเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่คนไอ้เชี่ยนี่หุ่นเบ้อเริ่มเลยสัส
Nice jump, pilot.
ขึ้น
Finish the job.
เกาะ แล้วกูดึงแม่งโอ้โห มึงเอาเซลล์ความร้อนเข้ามาอยู่หลังมึงทำไม <laughs> มันมีกันเซลล์กันความร้อนนะดู แม่งเอ้ยแขนแขนแขน โอ้ย
Well on your way to getting your Titan.
อีกตั้ง 80% น่ะ
Pilot, your Titan is standing by.
ไอ้ก วกไอ้โดนปืนยิงไททัน
Call it when ready.
ปืนไว้ยิงไททัน
Stand by for Titanfall.
แตก ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
Titan down. Way to keep with it, pilot.
ฮึบกระโดดเข้าก่อน มาแล้ว
Transferring controls to manual operation.
เกินไปเกินไป
Warning, multiple enemy pilots attacking.
เอาดิยิงมาดิ ยิงมาดิ เอาไปคืนไอ้น้อง
You are outnumbered by hostile Titans.
ควันควันควันระเบิดควัน
Warning, heavy damage sustained.
โอ้โห โอ้โห
Friendly pilot is attached to
โอ้โหอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เยอะเกินเยอะเกิน กดใช้ booster ก่อนฮะ โอ้โหมึงยิงแม่นจังเลยกลัวเลย ไททันแม่งแบบเต็มจัดเลยอะ ได้มา โอเค ข้างหลังคือใคร ข้างหลังคือใคร
I don't think that team knows who they're messing with. Your Titan is ready. Stand by for Titanfall.
ยิงไททันมาก่อน ฮึบ ไททันมา สวย กูเข้ามั้ง ตากูแล้วไอ้พวก
Control transferring to pilot. Power supply ready. Hostile pilot KIA. Friendly Titan attacking your top. Warning, hostile pilot on board.
ยิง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 
Warning, severe reactor damage sustained.
กัน กระสุน
Reactor.
โอ้ยเปิดกระป๋องกู กูแตก เย้ยแม่งเปิดกระป๋องกูแตกกวกนี่ไอ้กวกนี่ไอ้กวกนี่
Keep fighting and you'll get your Titan.
ไป ยังไงฮะ
Titan is ready.
ฮะยังไงฮะ
Stand by for Titanfall.
ทิ้งไททันมาหน่อยดิฮะ หลังเสาเหรอ หลังเสาเหรอฮะ
You are dominating.
เราเรียกไททันให้มันตามมาแล้วก่อนนะครับใครมายืนข้างหลัง โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลย ใจ
Guard mode activated.
ไหนไททันเราอยู่ไหนโอ้อยู่ นู่น
Hostile Titan engaged.
เฮียตัวเฮียอะไรบินอยู่วะเนี่ย มึงจะขี่ เดี๋ยวไอ้เนี่ยตายยังตายแล้วนะ ไททันกูระเบิดไปอีกเอ้า บ้าบอคอละครังข้างฝา นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย กูไม่อยู่แล้ว
Nice work, pilot. That's how you do it.
เพื่อนโดนยิงที่เราตัวหาย ไก่ หาย แตกสลายหายไปกับซอน เพื่อนไม่เห็นเหรอมันอยู่บนหลังคานะ บนหลังคา ฆ่ามันอย่าให้มันขึ้นยานกลับบ้านฆ่ามัน โดนกับระเบิดตาย เพื่อนเป็นคนอนาถาเพื่อนหุ่นมันอยู่ข้างหลัง แต่สุดท้ายทีมเราก็ชนะอยู่ดีนะฮะเพราะทีมเราแต้มขาดนะครับนี่เห็นป่ะ มั่วไปหมดเลย <laughs> มั่วไปหมดมั่วชิบหายเลยเกมโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม Titanfall 2 นะครับวันนี้คุณผู้ชมมึนหัวกันไหมครับ <laughs> หวังว่าคุณผู้ชมจะดูกันอย่างสนุกนะครับใครที่ดูแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์สักคนละครั้งคนละครั้งนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับใครยังไม่ได้ติดตามช่องเราก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาเข้ามารับชมครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้ะรักทุกคนเช่นเดิมนะครับ